ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะกับการกำกับเรื่องนี้
เป็นยังไงบ้าง ก็จริงๆผ่านงานกำกับมาสักระยะแล้วกับเรื่องหนังสือรุ่นครับ ก็ถ้าย้อนกลับไปนึกก็เหนื่อย แต่พอผมก็ <laughs> บู๊งานกันหนักเหมือนกันเพราะว่าสู้กันมาตั้งแต่แรกตั้งแต่ต้นเลยนะฮะก็คิดว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่แบบทุ่มเทมากๆ ตัวเราทีมงานทุกๆคนนะก็อยากให้ทุกคนฝากติดตามด้วยนะครับไม่ว่าจะแบบ on กี่ช่องทาง on ทางไหนบ้างก็ฝากไปติดตามมาทุกช่องทางเลยนะครับ
ย้อนกลับไปหน่อยได้ไหมคะทำไมเราถึงได้มากำกับเรื่องนี้
ได้ คือจุดเริ่มต้นอ่ะซีรีส์หนังสือรุ่นเนี่ยมันมาจากพี่สนุกผู้จัดการมีนะเขามีไอเดียหนึ่งว่าอยากจะทำซีรีส์เกี่ยวกับยุคช่วง 2000 อะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วเขาก็ชวนเรามาแบบตอนแรกก็ทำทีแกล้งแกล้งทำเป็นปรึกษาแบบเอ้ยอันนั้นดีไหมอันนี้ดีไหมปรึกษาไปปรึกษามาแชร์กันไปแชร์กันมาก็นั่นแหละครับผมก็แทบมีโอกาสกับแทบจะทุกส่วนของงานเลยแล้วก็สุดท้ายก็มาร่วมกำกับด้วยฮะ
ในเรื่องของการทำงานเราไปกำกับเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกถูกไหมคะมันมีอะไรที่แบบยากง่ายอะไรยังไงบ้าง
ใช่ มินว่าความยากก็คือพอมันไม่เคยอ่ะการที่เราแบบทำมันครั้งแรกอ่ะมันก็แบบใหม่แบบ ประดักประเดิดนิดนึงแบบอันนี้ได้ไหมอันนี้ดีไหมอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็ความยากอย่างเนี้ยก็คือปวดหลังครับเพราะว่าต้องนั่ง <laughs> นั่งหน้ามอนิเตอร์แบบ6 โมงเช้าถึง4 ทุ่มอะไรเงี้ยเป็นนักแสดงมันแอบนอนได้อะเนาะแต่พอเป็นผู้กำกับก็ต้องอยู่กับมันตลอดก็หนักหนักครับเรื่องนี้แต่ข้อดีความง่ายกันข้อดีก็คือเราว่า พอมันเป็นนักแสดงมาก่อนอ่ะมันก็เลยรู้ทั้งแบบมุมผู้กำกับรู้ทั้งมุมนักแสดงรู้ทั้งมุมแบบ production ด้วยอะไรเงี้ยมันก็เลยเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะแบบเข้าใจ flow ง่ายครับผม
เราชอบอะไรมากกว่ากันการเป็นนักแสดงกับกำกับ
ชอบพี่ ตัดออกชัวร์อันเนี้ย
ไม่ได้ตัดออกแล้วลงไม่ได้
ดูจากทรง ชอบ ถ้าความชอบส่วนตัวนะเด็กๆมีความฝันเอาความฝันก่อนความฝันนะอยากเป็น production house อยู่แล้วตั้งแต่เด็กแต่ว่าถ้าตอนเนี้ยถ้าเลือกความชอบก็คงเป็นนักแสดงมากกว่าก่อน แต่ว่าอนาคตก็ไม่แน่ครับผม
เราไม่ได้เจอกันนานอัปเดตชีวิตหน่อยช่วงนี้มีอะไรทำบ้างอะไร
ช่วงนี้มีอะไรทำบ้างฮะ <laughs> ก็
ทำอะไรบ้างไม่ได้บอกขอโทษค่ะ
ทำอะไรบ้าง กำลังจะกลับมาถ่ายละคร
อือฮึ
ละครปิดกล้องไปเรื่องหนึ่งหนังปิดไปแล้วเรื่องหนึ่งเดี๋ยวปีปลายปีนี้ต้นปีหน้ามีละครอีกสองเรื่องครับผม
ค่ะสุดท้ายฝากซีรีส์ฝากผลงาน
ครับก็อย่างแรกก็ฝากซีรีส์หนังสือรุ่นก่อนนะครับผมกลับมา on air อีกครั้งหนึ่งนะครับผมทั้งในทีวีแล้วก็ทั้งต่างประเทศด้วยครับเกาหลีใต้ญี่ปุ่นนะครับก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผมแล้วก็ส่วนตัวของมีนเองครับผลงานของมีนก็มีหนังเรื่องพี่นาคสามครับถ่ายเสร็จมาเกือบปีแล้วครับผมต้นปีหน้าน่าจะได้ on น่าจะได้ฉายแล้วครับผมแล้วก็มีละครเพชฌฆาตจันเจ้าช่อง3ด้วยต้นปีเหมือนกันน่าจะได้ดูกันนะครับ ฝากด้วยนะครับผม
อ่ะ